น้องโอ๊ตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้น้องโอ๊ตทำอะไรอยู่คะ
<laughs> อ๋อตอนนี้ผมทำเครื่องรถนะครับเนาะ L50 นะครับ
อืม
ลูกค้าเอามาให้ทำเนาะ
มันมีปัญหาอะไรบ้างคะน้องโอ๊ต
โอ้หลายอย่างเลยครับพี่คือว่าตอนนี้ครับลูกสูบแตกเนาะครับเนาะ นะครับ
มันเป็นอะไรคะพี่
อ๋อ ลูกค้า ที่แรกเนาะ ลูกค้าไปทำมาครับ ทำเครื่องข้างนอกมาเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาใส่ผิดมาร์กอะไรหลายๆอย่างครับ เนาะ
มันก็เลยทำให้พังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ที่น้องโอ๊ตตรวจสอบดูเนี่ยนอกจากลูกสูบแล้วมีตัวไหนอีกมั่งคะที่
อ๋อ
เราจะต้องดู
ก้านนะครับเนาะ ตอนนี้ครับ ก้านตัวนี้ลูกค้าก็ไปซื้อข้างนอกมาเนาะ
ค่ะ
เป็นอะไรเทียบนะครับเนาะ
อะไรเทียบค่ะ
ใช่ครับแต่มันไม่เหมือนกับของศูนย์นะครับเนาะ บางทีเราใส่เข้าไปครับไอ้ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ อ๋อ อ๋อ เนี่ยครับ ของข้างนอกเนาะ ของข้างนอกมันจะมี บ่ารองเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เวลาใส่ไอ้ ชาร์ปเนาะครับเนาะ เขาซื้อชาร์ปมาใส่นะครับเนาะ นะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้กันนะครับ เห็นไหม
มันไม่ได้
ครับผม ใส่ข้างนอกปุ๊บ
ค่ะ
ผิดปกติปุ๊บมันมาลามมาหาตัวนี้ครับ
ลามมาหาตัวนี้
ใช่ไหมครับเห็นไหมครับที่มันเป็นรอยครับ
อ๋อตรงข้างในมันเป็นรอยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลามเลยครับตอนนี้
ค่ะอันนี้เขาเรียกอะไรคะน้องโอ๊ต
อันนี้เข้าเหวี่ยงครับ
ข้อเหวี่ยงจากลูกสูบก็กลายเป็นข้อเหวี่ยงพัง
ครับผม
เรามีตัวไหนอีก
ตรงนี้เนาะ ชาร์ป ละลายเลยครับเนี่ย
ชาร์ปละลาย ก็จะมี ลูกปืนข้อเหวี่ยง
ครับ
ชาร์ป
ครับพวกนี้ครับ
ค่ะ แล้วอันนี้ น้องโอ๊ตคิดว่าถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนจนแบบว่าเป็นปกติเลยอะกลับมาเป็นปกติอะน้องโอ๊ตคิดว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
โอ้เยอะเยอะเหมือนกันนะครับ
หลักแสนถึงไหมคะ
น่าจะ ถึงอยู่ครับ
โอ้โหอันนี้นี่แค่ใช้อะไหล่เทียบนะ
ใช่ครับ
พี่ได้ยิน <laughs> ได้ยินแล้วว่าอันนี้แอบซุบซิบเนาะพี่ได้ยินมาว่าลูกค้าเอาอะไหล่ของรถยนต์มาใส่ในรถไถ
ใช่ครับใช่
จริงเหรอ
จริงครับจริง
ตัวไหนอ่ะให้พี่ดูได้ไหม
นี่ครับ ข้อตัวนี้เลยครับพี่ ก้านนี่เลยครับ
อ๋อไอ้ที่หนูบอกว่าเป็นอะไหล่เทียมนี่คือมันเป็นของรถยนต์เหรอ
ใช่ครับ นี่ครับพี่ ต่างกันไหม
ที่มันเกิดจากความไม่รู้เลยจริงๆนะเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่สิต้องพูดว่า ลูกค้าเอาไปซ่อมข้างนอกใช่ไหม
ใช่ครับบาร์ก็ไม่เท่ากันครับดู เนี่ยหน้าแปลนครับ หน้าแปลนชาร์ปไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ
ทำไมเขาทำอย่างนี้กับลูกค้าเนาะ
<laughs>
เออ มาเมื่อกี้ชวนพี่ดูอะไรน้องโอ๊ตจะให้พี่ดูอะไร
โอ้ ตรงนี้ครับดูให้เห็นลูกสูบไหมครับ เห็นวาล์วไหม เนาะ
มันเป็นสนิมใช่ไหม
ใช่ครับคือว่า ลูกสูบไม่ค่อย
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
เหมือนกับลูกสูบไม่ทำงาน หนึ่งลูกครับ
อ๋อลูกสูบไม่ทำงานหนึ่งลูกก็คือลูกที่เขาเอามาเทียบนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ มันถึงเป็นสิ่งที่คูโบต้าเน้นย้ำเสมอนะคะว่าเรื่องการ ใช้อะไหล่เทียบนะคะก็เราไม่ได้ห้ามลูกค้าใช้อะไหล่เทียบแหละแต่ว่าต้องดูก่อนว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับรถของเรานะคะอันนี้เอาอะไหล่เทียบของรถยนต์มานี่ ไม่มีใครแนะนำนะคะต่อให้เป็นช่างนอกหรือว่าอะไรก็ช่างปกติไม่ควรจะทำอย่างนี้อ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับคือว่าเรา เจ็บแต่จบดีกว่าเจ็บแล้วไม่จบครับ
ค่ะ
บางทีลูกค้าซ่อมข้างนอกก็กลัวซ่อมที่ศูนย์มันแพงเนาะ
ค่ะ
บางทีศูนย์อะ ถูกกว่าข้างนอกตั้งเยอะครับ
ค่ะ
ครับแล้วมีการรับประกันด้วยเนาะรับประกัน6
ค่ะ
เดือนหรือ100 ชั่วโมงบางทีซ่อมข้างนอกครับ เขาไม่รับประกันหรอกครับ
โอเคขอบคุณค่ะน้องโอ๊ต
ครับผมครับ